นี่เป็นเรื่องราวที่เราเคยอ่านมานะคะ แต่อยากจะมาเล่าให้เข้ากับเทศกาลสักหน่อย รู้ไหมคะว่าเดิมทีเนี่ยคิวปิดไม่เคยมีธนูเป็นอาวุธเลยค่ะ แล้วทำไมวันนี้เทพแห่งความรักเนี่ยจึงได้มีธนูคู่กาย เรื่องราวมันเริ่มต้นจากที่เทพอพอลโลค่ะ เขาเป็นเทพเจ้าแห่งดนตรีแล้วก็ศิลปะ เขาเพิ่งปราบงูยักษ์ไพทอนลงได้ด้วยลูกธนูนับพันเลยค่ะ ชัยชนะครั้งเนี้ยก็เลยทำให้เทพอพอลโลเนี่ยออกแนวจะเอิดเอิดไปซะหน่อย วันหนึ่งอพอลโลเนี่ยนะคะเขาบังเอิญเห็นคิวปิดเทพบุตรน้อยแห่งความรักเนี่ยกำลังถือธนูเล่นอยู่ค่ะ เขาก็เลยเข้าไปแซวเล่นว่าเจ้าเด็กน้อย คิดว่าตัวเองเป็นใคร ธนูมันเป็นอาวุธของผู้ใหญ่ ไม่ใช่ของเล่นของเด็กๆ แต่ไอ้คำพูดแซวเล่นของอพอลโลเนี่ยนะคะ มันไม่ได้เป็นคำพูดเล่นๆสำหรับคิวปิดเนาะ มันกลับทำให้เขารู้สึกถูกดูถูก แล้วก็ทำให้เขาโกรธมาก แต่เขาไม่แสดงออก แล้วก็ตอบกลับไปว่าท่านอาจจะยิงธนูถูกทุกอย่างนะ แต่ธนูของข้าจะยิงถูกใจท่าน และความรุ่งโรจน์ของท่านเนี่ยก็จะด้อยกว่าข้า แล้วคิวปิดก็บินหายไปค่ะ เพื่อวางแผนอะไรบางอย่าง คิวปิดใช้เวลาหลายวันหลายคืนมากค่ะ ในการสร้างธนูวิเศษออกมา 2 ดอก ดอกแรกเนี่ยนะคะ เขาทำจากทองคำบริสุทธิ์ค่ะ เพื่อจุดประกายความรักอันร้อนแรง ส่วนดอกที่2นะคะ ก็คือทำมาจากตะกั่ว เพื่อแสดงให้เห็นถึงการทำลายความรักให้สิ้นซาก และเมื่อเวลาที่สมควรมาถึง คิวปิดก็จัดการยิงธนูทองคำใส่อพอลโล ทำให้เทพหนุ่มเนี่ยนะคะ ตกหลุมรักนางไม้ที่ผ่านมาแถวนั้น ที่ชื่อว่าดาฟเน่เนี่ยยังหัวปักหัวปั๊ม แต่ว่าดาฟเน่เนี่ยนะคะ เธอกลับโดนธนูตะกั่วปักเข้าไปในใจเต็มๆ ทำให้ก่อเกิดความเกลียดชังความรัก แล้วก็หนีหายไปจากอพอลโลค่ะ อพอลโลที่เคยหยิ่งผยอง ต้องมาทุกข์ทนทรมานกับความรักที่ไม่สมหวัง และนี่อาจจะเป็นที่มาของธนูคิวปิด อาวุธที่ไม่ได้มีไว้ฆ่า แต่มีไว้สอนบทเรียนว่าความรักเนี่ยมันทรงพลังกว่าอาวุธใดในโลก ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุให้คิวปิดเนี่ยใช้ธนูคู่นี้ทั้งสร้างรักแล้วก็ทำลายรักมาจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ